สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับเซลล์แป๋วนะคะ จากร้านยันม่าขวัญใจการเกษตรนะคะ ผู้แทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์ยันม่ามือหนึ่งและมือสองในเขตจังหวัดอุดรหนองคายค่ะสำหรับวันนี้นะคะแป๋วจะพามาชมตัวรถ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะคะ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะคะ ไฟหน้านะคะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะส่องสว่างได้สูงสุดนะคะสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะคะ รับรถนะคะหลักหมื่นนะคะ แต่ส่วนลดหลักแสนเลยนะคะอ่าแล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกอุปกรณ์ได้ถึง สาม ชิ้นเลยนะคะ ส่งงวดใหญ่สุดอ่าสูงสุดนะคะถึง สิบ ปีนะคะ แล้วก็งวดใหญ่จะชำระปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ในส่วนของตัว วาย เอ็ม ห้าสิบเจ็ด นะคะ จะมีนะคะระบบ Smart Assist นะคะค่ะ ก็เอาไว้นะคะติดตามความเคลื่อนไหวของรถคันนี้ได้นะคะค่ะ ในส่วนของตัวใส่ของนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีพื้นที่ที่กว้างนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะ ตัวถังน้ำมันนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ สามารถนะคะบรรจุน้ำมันได้ถึง ห้าสิบ ลิตรเลยนะคะ ระบบเกียร์นะคะ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถนะคะสำหรับคันนี้นะคะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ใครนะคะที่สนใจสามารถติดต่อแป๋วมาได้นะคะ ที่เบอร์นะคะ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า เจ็ด สาม เก้า แปด แปด นะคะ หรือจะแวะเข้ามาชมนะคะ ตัวรถได้ที่โชว์รูมยันม่าสีใจนะคะ ถนนมิตรภาพเส้นอุดรขอนแก่นนะคะสำหรับคลิปนี้แป๋วลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย